ปีนี้น้อยหน่าติดลูกไม่ดกนะครับ แล้วก็ลูกเล็กไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่ครับ แต่ก็พอได้กินอยู่นะครับ ลูกขนาดนี้ก็ห่อลูกได้แล้วนะครับ ก่อนห่อต้องตรวจสอบดูนิดนึงนะครับ ถ้ามีเพลี้ยแป้งอยู่แบบนี้นะครับ เพลี้ยแป้งขาวๆแบบนี้ เราต้องฉีดสารเพื่อกำจัดเขาก่อนนะครับ ผมใช้น้ำส้มควันไม้นะครับ ฉีดโดยหัวฉีดแรงดันนะ หัวฉีดป๊อกกี้ครับ เราปลูกไม่เยอะ ใช้หัวฉีดแบบนี้ได้นะครับ ปรับระดับได้นะ เป็นละอองฝอยได้ครับ นี่ครับ ฉีดทุกลูกเลยนะ ฉีดให้ชุ่มเลยครับ ฉีดแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ1วันครับ เราค่อยมาห่อผลครับ ถึงจะไม่มีเพลี้ยแป้งนะ เราก็ฉีดป้องกันไว้ก่อนก็ดีนะครับ ได้หลายลูกอยู่นะครับ นี่ครับ ฉีดในชุ่มแบบนี้เลยครับ